สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ กำแพงกันเป็นกำแพงเปิดโลกของ กุ ซุ้มกอ พูดง่ายๆก็คือพูด safe ๆก็คือฝั่งทุ่งเศรษฐีแล้วกัน พระ กำแพงเปิดโลกของฝั่งทุ่งเศรษฐีเพราะถ้ามองในแง่ลักษณะก็คือเรามอง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นกุวัดซุ้มกอจริงๆหรือเปล่าแต่คนที่ขายให้ก็แบ่งบอกว่าเป็นของกุวัด ซุ้มกออย่างนี้ลักษณะของก็คือ โดยส่วนตัวผมมองคือขนาดนี้เป็นพิมพ์กลางๆไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่เล็กและจิ๋ว ลักษณะของพระ เรามองโดยส่วนตัวผมมองคือนี่เป็น ลักษณะของพระของฝั่ง ทุ่งเศรษฐีที่เขาบอกว่าคราบกุจะเป็นสีเทาอย่างนี้เราดูเราจะเห็นพวก ลักษณะของลาหรืออะไรต่างๆเราดูแต่คนบอกแบ่งให้ก็บอกว่าเป็นของกุวัดซุ้มกออย่างนี้ถ้าเราจะพูด safe ๆก็คือของฝั่งทุ่งเศรษฐี เราจะมาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันเพราะ โดยส่วนตัวผมมองคือช่วงนี้มันเป็นโอกาสดีของคนที่จะศึกษาพระ กุละกันเพราะราคาถูกกว่าแต่ก่อนมาก เราจะมาเรียนรู้มาศึกษากันเพราะทุกวันนี้ผมมองคือ การเล่นพระเราควรจะสร้างความชำนาญขึ้นมา เพราะมันมองในแง่ว่าสร้างความชำนาญเราจะมีความชำนาญก็ต่อเมื่อ เราเห็นพระหลายๆองค์หลายๆสภาพ เราจึงจะ มีความชำนาญได้การเล่นพระโดยส่วนตัวผมมองเราควรจะ สร้างความชำนาญจากตัวเราเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาดูเราอย่างนี้มาบอกว่าแท้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะทุกวันนี้ มันก็จะมีอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะพวกโดยเฉพาะพระกุความแน่นอนมันไม่มี ว่าเป็นไหนที่ส่วนไหนส่วนไหนเพราะแม้กระทั่งอย่างนี้ผมเล่นมานาน คุกคีกับคนที่ เขาหาพระเก่งๆอย่างนี้เขารู้จักคนขุดคนอะไรตามที่เขาบอกแต่ จริงๆเชื่อได้ไหม มันก็แทบจะบอกว่าเชื่อไม่ได้ 100% นะแม้กระทั่งหนังสือตำราต่างๆที่บอกมาเพราะเมื่อผมลงลึกๆแล้ว คุกคีเคยคุยกับคนนี้คนที่เขานำพาอย่างนี้ เขาก็เคยบอกว่าคนนี้ จากคนขุดเป็นคนขุดเลย เวลาซื้อพระเยอะๆ เขาก็จะพามาแนะนำเพราะเขาคนขายก็ไม่ เจ้าของพระนะเขาก็ไม่ให้พระมาจำนวนเยอะๆอย่างนี้ เวลาเขาพามาเราคุยกันถามเขาเขาก็ไม่ให้ถามมากเดี๋ยวมันตื่นหรืออะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันไม่ขายให้ เราก็ถามนิดๆหน่อยๆเพราะพวกนั้นก็ไม่ค่อยพูด เพราะมันอาจจะเรามองในแง่เขาก็อาจจะมีการปกปิดปกอะไรกัน เพราะเราไม่รู้ว่าสถานที่ต่างๆเขาขุดมา มันเป็นยังไง ขโมยขุดตำแหน่งไหนมีการแย่งกันหรือเปล่า เพราะพวกนี้เราก็ไม่รู้ เวลาคุยกับเขาเขาบอกนิดๆหน่อยๆคนถามคนพานำพาก็ส่วนมากก็จะถามมันเยอะ มันตื่นหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้ถามเยอะ เราก็ดูจากตัวเราจากความรู้ของเรามาตัดเอาที่เราเรียนรู้มาผมถึงบอกว่าการเล่นพระเล่นโดยเฉพาะพระกุเราควรจะมีความชำนาญจากตัวเราเอง ดูพระแท้ให้ได้ก่อนส่วนสถานที่ กุไหนกุไหน เราค่อยหาที่หลังหรืออะไรจากความชำนาญหรือถามคนอื่นเขา เอาดีกว่าเพราะพวกนี้เราดูพระแท้ให้ได้ก่อน ซื้อพระแท้มา ฝึกฝนจากพระแท้อย่างนี้ ส่วนราคาเราก็แล้วแต่เรามอง ราคาเหมาะสมเราก็ซื้อแต่ทุกวันนี้โดยส่วนตัวผมมองคือพระกุราคาถูกกว่าแต่ก่อนมาก ผมถึงมองในแง่ว่าตอนนี้ เราซื้อพระเรียนจากพระกุ ให้มีความชำนาญจากหลายๆองค์ พิจารณาพระแท้พระเก๊จากตัวเราเองแต่มันก็จะขัดกับปัจจุบันนี้ ซึ่งเขาบอกเล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก แต่โดยส่วนตัวผมมองคือผมเล่นพระดูวาระอายุอันดับแรกรองลงมาคือเนื้อ สุดท้ายคือพิมพ์ ว่าพระมีแม่พิมพ์เมื่อพิมพ์มันลงตัวแล้ว เราก็ใช้พิมพ์มาเป็นหลัก แล้วก็มาดูเนื้อเพราะเรามองนี้ว่ายุคก่อน การแกะแม่พิมพ์หรือการถอดพิมพ์หรืออะไรต่างๆวิวัฒนาการยังไม่เจริญอย่างนี้อาจจะมีการลืมพิมพ์ กันไปกดของแต่ละวัดแต่ละอะไรเมื่อได้พระได้แม่พิมพ์ไปแล้วแต่ละที่ก็มีการแยกมวลสารต่างๆของ แต่ละที่แต่ละจุดออกมา ก็เนื้ออาจจะแตกต่างกันแม่พิมพ์เดียวกันอย่างนี้ เพราะพวกนี้นี่มันเป็นการพิจารณาจากตัวผมเองจากประสบการณ์ตัวบางครั้งคุยกับคนที่แบ่งให้เขาบอกได้จากคนขุดเลยนะได้จากที่นั่นที่นี่ แต่เป็นพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อคนละอย่างอย่างนี้ เราก็โดยมองในแง่เลยเอาความรู้ของเรามาตัด บางครั้งก็คือดูพระแท้ได้ กุ เราก็ดูพิจารณา ในการซื้อขาย แต่เพราะโดยส่วนตัวผมมองทุกวันนี้ ราคาของพระกุ จะเป็นกุไหนก็ช่างผมมองคือซื้อได้เพราะราคาไม่แพง ยิ่งพระที่ไม่มี พิมพ์ไม่มี รูปอยู่ในหนังสืออย่างนี้เราก็สามารถซื้อได้แล้วราคาจะถูกจะหย่อนลงมากว่าแต่ก่อนมากๆเราก็เอาพวกนี้มาในการซื้อ ถ้าเราเป็นนักสะสม ก็หาซื้อแพงให้แพงนิดนึงเพื่อให้ได้ของอย่างนี้ถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นอาจจะซื้อ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เหมือนกับที่ผมบอก ถ้าเป็นซุ้มกอหรือเบญจภาคีอย่างนี้ เราก็ซื้อให้ถูกหน่อยเพราะมันมีหลายคณะกรรมการมาตัดสินแท้เก๊หรืออะไรต่างๆเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงตรงนั้นได้ แทบจะบอกว่าทุกวันนี้ซื้อพระซุ้มกอซื้อพระ เม็ดขนุน ตามประสบการณ์ผมซื้อให้ถูกกว่า พระพวกนี้เปิดโลกเปิดอะไรอย่างนี้ เวลาเราพูดว่าเป็นพระแท้มันพูดง่ายกว่าพระซุ้มกอเป็นพระแท้ เวลาเราซื้อตอนนี้แต่ก่อนผมใช้ว่าแต่ก่อนผมไม่มีความคิดที่จะขายถือว่าเป็นนักสะสม เราเจียดเงินจากการทำงานหรืออะไรมา ซื้อ เราดูความเก่า พวกคราบลาพวกอะไร เป็นไม่รู้เป็นลาอะไร ลาลักลาดินหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมมองคือลักษณะอย่างนี้ เป็นภาพธรรมชาติของพระแท้ เราซื้อมาส่วนกัน อะไรต่างๆทำไมมีเยอะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือถ้าเราจะล้าง เมื่อไหร่ก็ได้แต่เมื่อล้างไปแล้ว เราไม่สามารถเอากลับมาได้ เรามองในแง่ว่าเราดูอย่างนี้ ดูละเอียดละเอียดก็สามารถดูได้แต่ถ้ายุคก่อนอาจจะล้างให้ดูชัดหรืออะไรขึ้น ผมมองคือตอนนี้ ล้างเมื่อไหร่ก็ได้พวกคราบลาพวกอะไรเราก็จะเห็นชัดขึ้นแต่ให้มีหลายองค์ก่อนอย่างนี้พอพระแบบนี้ กว่าเราจะได้แต่เจอแต่ละองค์เจอทีก็ไม่ค่อยซ้ำกันพวกพิมพ์พวก วาระอะไรต่างๆคาบกุเข้าพวกอะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน ผมก็เลยมองในนี้ว่าถ้าเราล้างออกไป พวกคราบพวกนี้ มันเอากลับคืนมาไม่ได้ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้แต่ผมมองคือลักษณะอย่างนี้เป็นธรรมชาติของพระแท้ การดูพระการดูพิมพ์ซึ่งก็จะแตกต่างกันกับปัจจุบันนี้เขาพูดกัน เล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพระกุ มีพิมพ์อะไรบ้าง เรามองพระกุแต่ละกุมีพิมพ์อะไรบ้าง เราก็มองเก็บมาดูมาเปรียบเทียบธรรมชาติโดยส่วนตัวผมมองคืออย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ธรรมชาติแบบนี้ ความเก่าพระเกยังทำไม่ได้ เราดู แต่เราก็ต้องไม่ประมาทนะมองอย่างนี้ว่าคนทำพระเกเขาก็เก่งขึ้น เรียนรู้ขึ้นมา จุดหลายๆอย่างจุด อย่างที่ผมบอกเป็นจุดที่ผมกลัวไม่กล้าพูดออกไปดูต้องแบบนั้นแบบนี้นะ เราก็มองในแง่ธรรมชาติความเก่า ดูอย่างนี้เป็นหลัก ในการดูในการพิจารณาเพราะแต่ละที่แต่ละอย่างผมมองคือไม่เหมือนกัน ลักษณะคาบกุอย่างนี้เขาบอกว่าฝั่งทุ่งเศรษฐี เป็นสี เทา ถ้าฝั่งจังหวัดก็จะเป็นสีแดงหรืออะไรอย่างนี้ ตามที่สอนกันมาแต่ลักษณะต่างๆเราก็จะต้อง เผื่อไว้บ้าง บางครั้งอาจจะมีการสอนกันผิดมา เราดูเราพิจารณา ความเก่าดูหลักดูอะไรคือ มันก็จะแตกต่างกันกับปัจจุบันนี้ที่เขาพูดกัน เล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก คนไหนหลงเนื้อหลงความเก่ามีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อเราก็พิจารณาตรงนั้นเป็นหลักด้วย เวลาถ้าเราจะซื้อมาขาย เราก็ต้องไปมองพระแบบนี้ขายได้ไหมหรืออะไรไหม ขายง่ายไหมแทบจะบอกว่าอย่างนั้นเพราะการเล่นพระโดยส่วนตัวผมมองคือทุกวันนี้ เรามีหลักมีจุดยึดเราพิจารณาจากตัวเราเองนี่แหละ ถ้าจะเอามาขายก็ซื้อให้ถูกไว้ยิ่งทุกวันนี้พระกุไม่มีใครเล่นอย่างนี้ มันก็บางครั้งเราก็ต้องไปมองว่า ทำถูกไหมถูกแต่มันผิดเวลาซื้อมาขายไม่ได้ เราก็ต้องมองอย่างนั้นบางครั้งถ้าเราเป็นพ่อค้า เราก็ต้องงั้นแต่ถ้าเราเป็นนักสะสม ผมมองคือตอนนี้ราคาพระกุ เท่าไหร่ก็ซื้อได้แทบจะบอกว่า ถูกกว่าแต่ก่อนตอนที่ผมได้หัดเล่นใหม่ๆราคาเป็นครึ่ง เราดูเราพิจารณาเป็นกำแพงเกิดเปิดโลกคนที่แบ่งให้เขาบอกได้จากคนขุด เป็นของกุวัดซุ้มกอแต่ ถ้าเราพูดเซฟๆก็คือเป็นของฝั่งทุ่งเศรษฐี กำแพงเปิดโลก พิมพ์กลางแล้วกัน